ทำงานจากงานเก็บเงินสู่ขอสาวน้อย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งนึกแทนมา ที่ฝากเขาเพียงไร น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับเขา ยามแต่เจ้า ยามยามยามแต่เจ้า
ขอเมียเจ้าออกมา
ยามยามยามแต่เจ้า
คอยเบิ่งอยู่นี่
ยามแต่เจ้า ยังเป็นไฟ เป็นไม้มา อายเอินสั่งนา มากลับบ้านอย่าลืมเอา
ลาหา
ขอบคุณหางเครื่องเด้อ ฟังลำจักหน่อยสักก่อนเนาะคุณแม่เราถามหมอลำซื้อหยังว่าซั่นเพิ่นว่า หมอลำคมสันหน่อยเวรุวันค่ะผู้ขาประกายแก้วเสียงเรไรจากเมืองอุดรเลยแม่เด้อฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพี่น้ำน้องพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นไว้นำเอาหันไปเพลงพี่น้องเอาใจผู้มักฟังเพลงบัดนี้เอาใจผู้มักฟังลำสมกับเวทีของเพิ่นนะมหกรรมหมอลำพื้นบ้าน เหตุ12ตามห้อยอีสานเนาะพี่น้องอวยลงฟังหลองฟังลำนำฟังเพลงนำฟังลำพร้อม อันไหนค่ะคุณแม่คะ ขอเพลงอะไรคะ โอ้พาไปขึ้นรถไฟ เดี๋ยวเด้อพอท่านหอดคิวไปขึ้นรถไฟอยู่ รถไฟท่านออกจากสถานี ฟังลำถ่าสักก่อน ไปผู้หลักผู้ใหญ่พ่อครูแม่ครูปฏิว่าตายหมอลำมาแต่เมืองอุดรมาลองตายเป็นตะเพงมื้อนี้ปฏิว่า คันลำบ่เป็นเนาะคือเอามาตะกวงตะไก่อยู่ อันใดสัว สอยติสอยคือว่ามาสอยทั้งหันนั่งอีหยังอยู่หันขึ้นมาทั้งนี้เจ้าของก็เป็นหมอลำ แต่เจ้าของเป็นหมอลำแม่เธอ
อย่าให้มันเสียชื่อเมืองอุดรได้ข่อยกับเมืองอุดรคือกันเด้ สอยสอยพี่น้องฟังสอยหมอลำตะคูกับสอย นกแต่แต่เป็นความไฟตาย เมียเพิ่นไปทำงานผัดโกยเงินโกยทอง แม่นบอกว่านะ บัดเมียเจ้าของไปหาโกยแต่ค่ำโกยแต่ค่ำกลับแต่ค่ำอันนี้ก็ว่าสอย
สวยสวย เกิดเป็นพ่อไส้อยาวามันดีเด้อ มือใบหีจกเขาสะแตก
บ่ล่างเจ้ มาเป็นตะนัวดีแท้ นี่จะแม่นเป็นไห้เป็นเฮืองเนาะไทยขอนแก่นเป็นจังซี่ติล่ะ ฮะเป็นจังซี่เบิดติขอนแก่นทั้งสารคาม ฮะ โอ้ยเนาะ เป็นน้ำกันไปเบิดแล้วบัด เพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญขาบุญสลองศาลาบุญปั้นเขากี้ดอกบุญผีกินน้ำแล้วเพิ่นจังว่าบุญขาดบุญคำบุญพ่อบุญแม่ ได้มาร่วมสร้างน้ำทำบุญน้ำกันขันมาหอดมาถึงแล้วก็เดียวดีใจหลายได้มากินข้าวหอมผ้ามากินปลาหอมถ้วยมากินน้ำถ้วยหอมหวีมากินปีหอมกาบมาอาบน้ำฟังลำแล้วเพิ่นว่าขันมาหอดมาถึงแล้วจังขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปทั้งเจ้าขุนมนนายข้าราชการพลเรือนพ่อค้าแม่ขายฉันขอรายงานตัวดอกซื้อว่าประกายแก้วเสียงเรไร บ้านฉันอยู่ซื้อว่าบ้านหนองแขขึ้นตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีขั้นจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ลางคนบัดสิสงสัยได้บัดหมอลำผู้ใส่บัดว่าคือมาแต่เมืองอุดรเมืองอุดรบัดสิว่าบัดบ้านอยู่อุนอนคือว่ามาแต่กาฬสินธุ์จังซั่นบ้านอยู่อุนอนบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่กาฬสินธุ์พุ่นล่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วน้ำบักเบอร์เขามาอยู่อุดรธานี จะเป็นของดีอยู่เมืองอุดรกันยังว่า เรื่องฮอดบ้านเกิดเมืองนอน บ้านฉันอยู่ซื้อว่าบ้านหนองแขขึ้นตำบลดงมูลขั้นอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เจ้าเฮ็ดให้ใส่มาลำให้ทันทีอยากเด้อพ่ออยากเด้อแม่อยากได้หมอลำดีเชิญเจ้าไปติดต่อ ยังรอ เจ้า โอละนอ พี่น้องไม่สะไทย เอาละฮะนี่เพิ่นจังว่าฟังเด้อเจ้าเขาอ่อนหน้าบึงนายเสได็คำนึงดอกหวนกับลับปากได้ฟังลำพิพากทางหมู่ถามมาเป็นการสนทนากันลำกันล่อไม่เก็บแก้วเขาเสลำแง่ใดดีอยู่เด้อหาเวทีเสลำมาขวาจังแง่เสลำไปจากแง่ตอนนี้คนถามวันนี้เอาแต่ตามแต่คนบ่มาลาถ้าเจ้าเป็นตาข่อยเป็นคนถือเจ้าเป็นตาข่อยเป็นคนถือในมือมากาสิมือฟาดเหนีเขาตาเจ้าเป็นข้าทางข่อยเป็นแหนงละผู้เจ้าเป็นแหนงผู้ทางข่อยเป็นทางเจ้าเป็นดังทางข่อยเป็นไหมละสิทางต่างไปพิศพปกสุดแขนเจ้าเป็นแวนทางข่อยเป็นหวีเจ้าเป็นแวนทางข่อยเป็นหวีขั้นเจ้าเป็นพักเส ข่อยเป็นผักบัวท่านเจ้าเป็นคนซัวข่อยเป็นคนดีท่านแม่นเจ้าเป็นสีแต่หัวออกบัวจะเป็นคนสัวไก่เส้นโลโกจะเป็นข่อยพันลงข่อยเป็นข่อยไก่เอาละน้อยกับไงบ่ต้องว่ามันเลยท่านเจ้าเป็นลูกเขยข่อยเป็นแม่เฒ่าทำผิดมากกะสิเว้าอย่างเต็มมากละให้ลูกเขยสมมาไหววอนนบนอบท่านแม่เจ้าเป็นปอบข่อยเป็นหมอทำปฏิแต่พระกะพระคับมีเตสมอำเตสวยแต่มันยากมันแคบให้เนาะ เฮ้ย อันใดเนี่ยอันใดเนี่ย มีสามล้อบ่ เอานี้ให้แน่เนี่ย ฮอดใส่ละก่อนล่ำน่ะ ฮอดนี่ติ ให้มันแล่นลงคนขี่แตกเป็นใสอะไรเป็นกาแต่ละบินขันเป็นหมอวาดนั่นนานั่นนาวันนี่เด้อนั่นโอแต่โมพาลองพาลำนั่นนากับเอ๋ยละสินำเจ้าไปทุกวันเจ้ามักมอนน้ำมันก็ให้ท่าเจ้ามักซาเลยสบายกะใจมาเอาตามใจเจ้าละบ่คันคันจากก่อนเหลือเสียลำแค่ก่อนยิ่งเหลือใส่สวง เอาฮันนี่ฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธามนุษย์ชาติเกิดมาเตดินกินเขาสำรวจร่วมความเบาเรื่องว่าคนคนบ่มีตัวมีตนร่างกายหลายอย่างผิดนั่นเด้อละก็ว่ามันต่างเพศหญิงหรือชายนอกจากนั้นบ่ผิดแปลกกันไหลร่วมความใส่แต่พระองค์จึงตรัสไว้ว่ามนุษย์ใจสูงสังขารค่อยปรับปรุงไปเลี้ยงดูสู้สวยสู้สวยสู้สวยต้องมีเจ็บต้องมีป่วยมีเฒ่ามีตายมอละว่าหญิงหรือชายตายไปมาทั้งนั้นส่วนละผู้หญิงเพิ่นปั่นให้เกิดโยนี่เกิดนมเกิดเหเอินกันโตเมียส่วนผู้ชายนี่ก็ตั้งได้แม่แหลกหำแหลกจ้อยแข็งขึ้นมาแล้วก็โอ้ยอยากซ้ำอยากสีพระองค์จึงสั่งตัวสั่งได้เหมือนกันอะไรตอบตะคันอะไรแห้งแข็งทางลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องถูกทั่วพอกระบวนแลนนั่นแล้วไปบ่ไปสวนหาแนวหลักมอยากปานใดกะบ่อยู่ได้พ่อวันมือแรงมาต่อกันแล้วไม่ปานนกจอกเกินบาอยากสันดอกมนุษย์คนเฮาบ่มีทางสีเศร้าคิดให้ก็เร็วเลย เอาฮันนี่อยากเขาตาเนอพี่อยากนับอยากนะมนุษย์ชาติเกิดมาแสนทุกข์แสนยากหาแมงมองหาแมงป่าสร้างหอดมือตายเมื่อล้มแล้วก็ว่าตาหามกันไปป่าไปป่าให้น้ำกันไปละมาแล้วบ่แม่นแนวคือนอนของใครหรือเด้อตากลมจากปากไผมาอำบ่ปากข้ามขึ้นของม่อนคอยสาดกับมันขึ้นเดียวก็บ่จมบาดบ่ตายบ่หน้าความโลภความโลภเอาไปแล้วยาโสหาเงินหาเงินยากนั่นเด้อละก็เจ้ามีเดินมีเดินเต็มเต็มอยู่ไปบ่ดอกยาหามาให้ไผหามาให้ลูกตัณหานี่มันผูกมันพันเขาพอเจ้าต่อกันยากหลายปานนี้อดบ่ได้แน่ตีอดเฮ็ดอดทำเอาวิชากอบงามโปตัวคิดเบิ่ง เอานี่ละพี่น้องเพิ่นจังว่าคนเฮาเกิดมาแล้วคนซัวกหากมีคนดีกหากหลายคนซัวตายไปแล้วอยู่ไสอยู่อบายภูมินั่นหมายถึงนรกคนดีตายไปแล้วอยู่ไสอยู่สวรรค์สันฟ้าเพิ่นจังว่ายุคนี้ยุคใดยุคสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่ยุคสมัยมาปงเขายุคสมัยเสาออกดอกไม่ยิ่งออกหาผัวสมัยเก่าหัวหาเงินมันเถิกมาเบิดแล้วแม่ใหญ่เพิ่นว่ายุคนี้ยุคใดยุคทหารเป็นเจ้าเพิ่นว่าเขาขาดแคลนแดนไก่เคียงเกิดสงครามโจรลูกล่ำคนบ้านเพิ่นว่ามีบ้านสิบ่มีเมืองปัญหาสีเส้นเมียงถนนใช่ไข่อานต่อไปนี้พระศรีอานเพิ่นสิได้เอาเกิดแก้วดอกหอนอภุล ลาฟังเอาเด้อพ่อหาโซนเพิ่นสิหอนหาคนดีไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่ข้างข้างข้างเราไปถึงทางผิดเส้นทำตนเป็นคนสัวมันสิลอดกระดง บอกข้าข้างดอกแผ่นเถิงถึงแผ่นนี้ก็หากแม่นนาถึงคำเป็นคำสอนพระพุทโธตั้งเพิ่นได้วางเอาไว้พอสีสามหงเสียวคนเขาอยู่สน โพกวางสิอยู่เย็นพ่อต้นนี้บ่ได้ปลูกตั้งดินแม่ใหญ่เอ๋ยเป็นพ่อสีพ่อทอง พ่อทองเอ้ยจอมวานมา แต่เมืองป่าเว้านำคำของหูคู่เฮาเพิ่นสอนสั่งคำพระสังฆเจ้าโบราณเฮาว่ากล่าวมาพระอริยะเพิ่นสร้างโพสีสามห้องเสียวคนเขาอยู่สน โพกวางสิอยู่เย็นนี่หากแม่นละคำสอนบอนพระองค์นำสีเอาโพสีสามต้นคนเอา สิได้ เพิ่ง ต้องมาหอดถึงขอนตอนท้ายศาสนาพระศรีอานเพิ่นสิลงมาค้นหาคนผู้ประเสริฐเลือกแต่ผู้เลิศล้ำทำสร้างแต่สิ่งดีส่วนว่าพวกคนที่ใจโหดสามานยุ่มพิบาลเพิ่นจัดสู่เอาเวจีกวางให้ทำดีเอาไว้ให้พากันสนหนพากันเข้าอยู่สน ปากทางเขาดอกคนโพอย่าทำตนเป็นคนโง่อย่าหากินน้ำคนโง่หูว่าเขาโง่แล้วอย่าไปซ้ำดอกเติมแถมกำสิยังน้ำสดบ่ทันโดนเสียนดอกไผผู้ทำสัวสากำหายหากสิเห็นมันสิลอดกระดงบ่คาวางตาถึงเป็นคำสอนพระพุทโธเฮาตั้งเพิ่นได้วางเอาไว้โพสีสามโนนให้พากันคันก่อตั้งให้ทำสร้างแต่ สิ่งดี วันใหญ่ ยโอ้ยลันนา เตยไปบัดนี้ เอาเตยไป ถ้ากันขึ้นเทิงห้านก็บ่แต่ว่านั่งฟังเฮาอยู่หั่น ฟังให้ไกลใจเกินร้อยห้วยหวานที่ตั้ง สนับสนุนกันแต่ว่าคนบ้านเดียวกัน พบรักที่หัวลำโพงได้ค่ะ นะ เพิ่นขอเพลงคุณแม่นางคุณแม่นาง น้ารอวาสนา ว่าหัวมือเขาเบาว่าหัวเขาให้นางเนื้อมอง ข้างซ้ายนั้นแม่น้อง หัวเป็นพี่ ที่มาขัง หวนนึกกันไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดหาสวยยังมี น้อง ลงเตรียมพรซอยกันเด้ออย่าเฝ้า ลูกหาเงินได้มาลงใจหัวใจสู้เกิดมาเพื่อสู้นั้นอยู่กับเธอ อุปสรรคนานาแต่มารู้ดอกนาก็เราต้องผ่านรู้ว่า ว่าจะพ้นทุกกรณี น้ำตารินเร่งร้องกันรุนกันกองเนื้ออดยอมก็ยอมพี่ ใจดอกนี้ดีกันกันนอใจดอกนี้ดีกันกันนอมาเด้อพี่พ่อเอาเอาลาสาวสาวละคือเด้อเจ้าเด้อสายตาคนที่เบิ่งสองหลังมือโอ้โหว่ามีซ้ำละคอยโอ้โหว่ามีซ้ำละคอยหน้ามองวันยามพี่น้องมีคนต้นเธอเป็นอะไรใจอยู่ขอให้ได้พักโอ้ว่าเห็นดี คนทางเรียกเพียงใดก็ต้องรับคนก็แต่เสีย มันมามากมายแสดงการช่างมาต่อสู้ ใครใครก็อยู่เรา ขอคนงาม อยากจะมือสาวสู่ทุกอย่างเรื่องเรา มันก็น้อยทำทางอ่อนตัว แทนลำเป็นที่ดีนะจากไทยเนาะ แก่พ่อคน บัวตามแขนเราหัว อยากรู้ว่าพี่ยังรู้ว่าเธอไปนอน น้องเป็นแม่ เป็นอีแล้วก็ใครน้องสิลงพี่ให้ พอเพียงไรอะไรแก่ยังไงพอเพียงไรอะไรแก่ยังไงก็แห้งใจอายน้องแก่ประมาณมาพี่นั่งมาพี่นะพี่ยังแห้งใจอายได้ประมาณ มาพี่ตาย มองมาอย่างไร เอาลำว่านี่จะก่อนแน่จัน พงรักที่หัวลำโพง คิดเองค่ะคิดเอง ใส่นี่ใส่สินบ้านเจ้าของเนาะ ปฏิวัติ มันล่ำมาขอเพลงก็ร้องไปเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณ พบรักหัวลำโพงคุณแม่นางคุณแม่นาง คือว่าพระเอกแล้วมา3 ทุ่มนึง โอ้ยได้เอ้ยนักสัญญาลังสารมาส่งมาจะมาแล้วมาผู้จักมาที่สถานีเรือลงต้องส่งสนาโอกาสมาห้องตัวไม้เสาคำสัญญาโบราณนั้นพบกันละกากันใส่ พบกันละกากันใส่พบคนเดียวที่หัวลำโพงจากไปหัวใจมันคงมันจะมันลงลาใจไม่กลาน้ำเขาใหญ่และเมื่อสองงานน้ำเมื่อสองแรงในห้องมาลองรถไม่คอยแก้มไฟสมองเพื่อละไม่สมองใจเขาสู้ผู้ขอตอนสกิลขอต้องน้องฟังก็ดีแม่เจ้าใจบ่มีละดียิ้มแย้มแจ่มใสรถไฟแล้วมีใครจะโดน รถไฟแล้วมีใครจะโดนสาวสาวจะต้องอยู่ที่หัวลำโพงรถไกลใจใจจะยองสาวลำลำโพงละลาสาว ใจน้องยองลำแต่ต้องรถโค้งมานั่งกันเลยหลังหลวงยากมาบวงไหลลงลงคงต้องมาตกผมหมดอาหารคนที่อายใจน้องยองอยู่บนของยองก็ยังเป็นดีมาที่แม่สาวที่เพิ่นเรื่องน้องโอ้ที่โก้ ที่โก้คอยไป แต่น้องมูแต่น้องมูพี่เป็นหนุ่มก็คือสาวลำ พี่ไม่นอนไม่ลงไม่นอนสาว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 ลูกแต่พี่น้องตาป้าห้องบ้านห้องบ้านตั้งไม่จันมาเป็นหนุ่มจะคนมาดวงมาหาน้องสองไว้สองสองไว้สองสองห้องหากันหัวละพงเอาเลือดไก่ไว้ใจอะไรห้องหลังสังวงรถไก่สายลังสาลังแก้ว เสียงพูดกองห้องสั่นเป็นวงเสียงพูดกองห้องสั่นเป็นวงไปลำหัวลำวงหักเข้าเด้ออายหักเข้าเด้ออายขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากข่าว FC ให้ดังโดยเรื่อง เอาคนหลังยังคอยค่ะ กี่มากัน ฉันคอยฉันคอยร่มฉันคอยอนุบาลกลางเขาคอยตะวันลอยเขาเขาฮักแห่ น้อยยังหูยามแลงมาดวงตาเป็นหนักมองเห็นเช่นสี เอา หัวมาแสง หรือ ไอ้หัวใจ หัวเราะ ใจรามคนน้อยต้องลอยหัวโมจากตาสีครามเมื่อยัง สโน ตามมาคอยยังไงถึงเมื่อเราคอยวันของเมียมีแต่ของหัวเราะเราเสียงหัวเราะขอให้เสียกันตัวไหนบอกท่านว่าได้มา เดินเดินมา เดินเดินมา มายังที่ละมาแต่หัวใจหมอที่ถูกคนแค่ อยากให้ได้อยากให้มันบอกอายตอนแรกอยากให้อายมาสบายก็ยัง คนจะมาอย่าจงหามันเองไปเขามีเขามีเคยเห็นคนผู้หลังยังผู้หลังคนที่ว่าเป็นที่เรา เราต้องภูมิใจ คนเราต้องภูมิใจความทรมานที่มันรอคอยที่ตาเขาคอย มันยังรอคอยที่ฟังอนาคตละคอยเอาละคอยรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักเขาใจคิดว่าจะนอนอีกคนนั้นว่าเมื่อยังนอนเขาเอาอ่อนนอน เขา ห่วงกันนะ คอย ห่วงเขาบ้างอย่าคิดตามลวงคนเขาคอยห่วงกันห่วง รักลวงหาห่วงเขาบ้าง ไอ้ที่ได้เป็นอย่างไร ไอ้ที่ได้เป็นอย่างไร จะเรียกอะไรอย่างมาบอกให้มาว่าเราที่รักอ่ะ ตายบอกว่าแล้วแค่คนที่สิ่งตัวน้องเอาบอกว่าจะว่าเป็นตัวมึงไปบอกที่ใจ เอาคนรักต้องเอาความสิ้นใจ เรื่องสิ้นใจ ยังหาตัวเรา ทำให้เจือนคนจะเป็น เอาคนมาลาคนเขาถ้าเราในเมือง ไม่ปล่อยให้ว่าอะไรไม่แล้วก็มีว่าไม่ของในทางมาไม่ยังคนตั้งไปบอกว่า ที่เราไปอะไรแต่ยาก็นั่งเล่นกันนะก่อน พ่อคนใหม่จะขอไม่วอนบอกคนน้อยๆให้แค่ยังต้องแก่อ่อนอายาคนใจอ่อนแทนสังอ่อนเราไม่บ่มีใจบ่มีเอาไว้กินเลย ยังสังแดงดอกอาจารย์บ่มีพี่ไว้ดอกก็ยังไม่ อันนี้แม่บอกอะไรมาเอาทั้งสองให้เขาก็ฝันให้เขาก็ฝันมาอย่างนี้ลาว่า คอยรักร้ายทรมานให้หัก เพียงเขามีนั้นพอมีทำจากที่พลังหัวใจสบายทั้งโรคตัวและโรคความโรคที่ร้ายคือโรค อาใจ แค่ลูกหลักโรคเลยไม่ไหวไหม ใจหายเยอะ ทั้งด้านเขามาเยอะโอ้ยเอ้ยเราคงไปหนองเพราะแต่น้องเขาตั้งใจ เธอที่รักหาใจ ไม่มีโรคร้ายอย่าเบียดเข้ามาแก่ ตายเพราะคนไทยอยากพนักให้มาตัวตะแก่อยากได้สักทีแก่ที่ต้องแจ้งและเจตนา ที่เขาอยู่มาลงมาหา ว่าจ๋าหวังเป็นเขาจะเป็นอะไรไม่ได้เอาแต่เอาอย่างน้องว่าจะขอหัวใจไป น้องตาน้อง นอกใจ เจ้าเอ๋ย คนเจ้าขา พรเข้ามา หอมหน้าผากยังพ่อเมตตา ทั้งไกล เสียงฟ้าคำรามคาใดเหมือนแทนหัวใจ เป็นอย่างคนพัน แสงฟ้าเหลี่ยมกลางสบาย ใจ ผู้จะเป็นสาวบ้าน คิดถึงคนไทยที่ไปไม่ลาเมียแต่ตาคนตา คนไป น้องงานยาบ่ได้ว่าให้ละบาทเขามาเป็น คนทางเลยใจหาเห็นมันเห็นใจใจยัง หาตั้งมองหาตั้งหยังเรื่องเขาบอกตะบอกตะมาเห็นพี่น้องไปบ้านของพ่อ ฉันก็ยังไม่สาว สบาย ยังนวลหาว ความเท้าสอนตะรวงเจ้าเอา สองตาเล่นสามบาง เก่งมาทุกอย่างดังเศร้าเราคน ยิงฟังมาร้องตกตามหลังคน หวังเรื่องนางไว้ มีบางครั้งไม่งามตั้งหน้าหากเขาสะพอมีบางครั้งไม่งามตั้งหน้าหากเขาสะพอถ้าว่าสัตว์เขาลงเอาคนทั้งคนทั้งคนจะลงแรงห่วงทั้งไหนฟังจะได้อยากจะรักกันแห้งมาฟังหัวใจเอาน้ำหัวเจ้าขอขมาของเอาไปเด้อเอาที่เป็นหน้าใจ ไม่ไป สอง คนเสียงร้อง หลับตั้ง วันนี้ขอมา ลวงความหน้าตัวใจเจ้า สอยนาเมฆที่น้อยใจดวงไม่น้อยมันไม่ อยากให้ร่างกายเบาดู ลอยละเลวบนเวทน ใจยืนมนต์ก่อนเอ็นข้างกายตั้งไว้มาตั้งอาที่รักคน บางเสียงไม้รักบนเหมือนมันได้ร้อง ยามไหนคนนี้ป่ะ ยามไหนคนนี้ป่ะ เอาอีกจักก่อนบ่